ผมเท่บ่ครับ เด้อ เท่บ่ลูก เท่แท้ เอ้ย นั่งรถนี่ บ่ได้นั่งเด้อ ยืน เท่แฮง โอ้ย ตกซะเนาะ ตกซะเนาะ เท่ไหมครับ เท่มากๆ เลย เนี่ย ตัดหญ้าให้งัวแต่เช้าเลย เอ้ย เขามายืนเนี่ยข้างล่าง ต่ำเนาะ มายืนสูงๆ โอเค ถึงคอกวัวแล้ว ถึงคอกวัวแล้วครับ ลง เอ้ย ว่าธรรมดาที่ไหนล่ะ บรรยากาศตอนเช้า เย็นสบายแฮง บ่มีพายุคือเขาหรอก มีแต่ลมสองมื้อ เอาหมากกระทกลกมาฝาก สุกจั่งสิหล่น มีแต่หน่วยเขียวๆ ตอนนี้นะ ดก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  หมากกระทกลก นี่ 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 หมากอื้อ บักอื้อ บักอื้อขึ้นกกไม้นี่ เห็นบ่ มันเป็นต่ำๆ บ่ได้ มันต้องขึ้นสูงๆ มะเขียบค่ะ มะเขียบ โอ้ ตาตีแล้ว นี่บักอื้อนี่ อยากนำเสนอบักอื้อนี่ บักอื้อขึ้นกกบักเขียบเด้นี่ <laughs> ไปตัดหญ้าติล่ะ มานั่งเฮ็ดหม้อยซ้อยอยู่ เฮ็ดหยังไป ไปตัดหญ้าให้งัว <laughs> พุ้น เครื่องเร็วๆ